สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้นะครับ ก็ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับที่เราชาวสนามบินท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับ ได้จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อ ขอบคุณนะครับผู้ประกอบการแล้วก็ส่วนงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ที่ ให้การดำเนินการของสนามบินของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การดำเนินการ ของเราเนี่ยก็เพื่อให้การดำเนินการของเราเนี่ยนะครับตอบสนองต่อการให้บริการของผู้โดยสารที่มาใช้บริการของเราเนี่ยซึ่งถ้าขาดซึ่งการร่วมไม้ร่วมมือนะครับของผู้ประกอบการแล้วก็ส่วนงานราชการที่ทำงานที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่แล้วเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของการให้บริการเนี่ยก็คงจะไม่ประสบผลสำเร็จ วาระดิถีที่จะเปลี่ยนปีเก่าผ่านไปปีใหม่จะเข้ามาเนี่ยผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับแล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับ ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ใครยังไม่
ใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2557นี้นะคะ
ได้เอาบัตรสีชมพูมา หย่อนลงในกล่องรับชิ้นส่วนรีบๆมารีบๆมานะครับรีบๆมาเลย
ดิฉัน ระวีวรรณเนตรคเวสนะ อดีตผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ตอนนี้
ขออีกท่านหนึ่ง 3รางวัลเลยครับ
บัตรละ
ก็ไปอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
40บาทเท่านั้นเองนะครับ
ก็ขอใคร่ขออาราธนา
ได้ลุ้นถึง2 ต่อสำหรับรางวัลในวันนี้
คุณพระศรีรัตนตรัย
ว่าจะเป็นที่ไข่พาโชค
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ท่าน
แล้วก็รับโชคบนเวทีแห่งนี้ครับ
ที่เป็นชาวเชียงใหม่เคารพนับถือ
แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลครับ
นะคะตลอดจนบารมีขององค์พระมหาธาตุดอยสุเทพ
รองผู้อำนวยการท่ายานเชียงใหม่เหมือนกันครับท่านเรืออากาศโทธ
โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จ
นันรัตน์ประเสริฐศรีนะครับ
ปราศจากโรคภัย
ครับผม
กระเป๋าเดินทางล้อลากอีกหนึ่ง
ไข้เจ็บปราศจากทุกภัย
ล้อลาก
รางวัลครับ
อันตรายใด
ด้วย
ๆ คิดสิ่งใดให้สมประสงค์ทุกประการนะคะ ในวันโอกาสที่เป็นวัน
ขอทองครับเรียนเชิญท่านครับ
ขึ้นปีใหม่ 2517 นี้
ชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุข